รัตนบัณฑิตจัดแข่งขันว่ายน้ำชิงถ้วยพระราชทานเนื่องในวันสถาปนามหาวิทยาลัยเข้าสู่ปีที่ 27 มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตร่วมกับสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยแถลงข่าวการแข่งขันกีฬาว่ายน้ำชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสโมสรชนะเลิศเนื่องในวันสถาปนาครบรอบ 27 ปีมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 ธันวาคมนี้ณสระว่ายน้ำรัตนเพียรมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตศูนย์ฝึกกีฬาทีมชาติไทยสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทยซอยลาดพร้าว 107 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านกีฬาว่ายน้ำให้กับเด็กและเยาวชนรักการออกกำลังกายและเล่นกีฬาเพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดอีกทั้งยังเป็นการสร้างเสริมสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีให้มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบและมีน้ำใจนักกีฬา ปีนี้ได้รับความสนใจจากนักกีฬาว่ายน้ำระดับเยาวชนเป็นจำนวนมากซึ่งเป็นรายการใหญ่ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 6 ที่สำคัญเป็นรายการที่สร้างนักว่ายน้ำระดับรากหญ้าเป็นตัวแทนจังหวัดเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติในทุกๆปีเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสู่ระดับทีมชาติต่อไปในอนาคต